พี่น้องคะนี่เพิ่นเอิ้นว่าคู่ลูกคู่บุญคู่บารมีอีหลีค่ะสำหรับบอสนกพงศกรและก็น้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะมื้อนี้ค่ะนำเรื่องเล่าน่ารักน่ารักของสองพ่อลูกมาเว้าสู่พี่น้องฟังค่ะ เพราะว่านะคะความเป็นพ่อลูกความเป็นคู่บุญคู่บารมีพี่น้องค่ะสำหรับอ๊ะอายกับพ่อจ๋าวันนี้คุณพ่อกะแคปชั่นของคุณพ่อตั้งหากพี่น้องแล้วน้องอ๊ะอายสกุณาพรก็ออกมาโพสต์แคปชั่นเหมือนกันน้องมีอีหยังที่ซอยพ่อจ๋าทำมาหากิน เป็นอีหยังที่เก่งมากๆสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรอันนี้คือความคล้ายความเหมือนกับพ่อจ๋าแล้วเป็นบุญสมพงษ์ของเพิ่นอีหลีพี่น้องคะล่าสุดทางด้านน้องอ๊ะอายสกุณาพรออกมาโพสต์แคปชั่นแบบนี้นะคะ บอกว่าต้องกินกาแฟยังไงถึงจะอร่อยสั่นต้องกินกับหวานมาก กินกับหวานน้อย หรือกินกับนางเอกน้อย อร่อยกว่าชัวร์เบิงแคปชั่นเพิ่นพี่น้องแล้วก็ลูกชาวนา EP ลูกชาวนาแบนด์ EP ที่ 1 วันที่ 11 พฤษภา 2568 นะคะ ชมคอนเสิร์ตสุดอลังการงานโชว์ เต็มวงพร้อมกับศิลปินสุดพิเศษ โดยพ่อจ๋าย่านุอิหลาอ๊ะอาย เริ่ม 11 นาฬิกาเป็นต้นไป อันนี้คืออ๊ะอายสกุณาพรได้ออกมาโพสต์ แล้วต่อด้วยพ่อจ๋าเพื่อนพี่น้องพ่อจ๋าก็ออกมาโพสต์เหมือนกัน พ่อจ๋าบอกว่า วันนี้เจอกันนะครับ วัดหลวงปู่ก่ำบ้านดอนคงตำบลอุ่มจานอำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดร เวลา 11 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา มีพักเบรก 1 ชั่วโมงนะคะ มีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนะครับ มีเพลงคู่พ่อลูกด้วยครับ ไลฟ์ลูกชาวนาแบรนด์ EP ที่ 1 ด้วยนะคะ อันนี้คือทางด้านพ่อจ๋าเพิ่นก็ออกมาโพสต์แคปชั่นเช่นกันพี่น้อง ถือว่าเป็นพ่อลูกคู่บุญคู่บารมีอีหลีพี่น้องคะอ๊ะอายสกุณาพรเนี่ยก็เป็นเด็กที่ซอยหยังพ่อจ๋าได้หลายเด้พี่น้อง ถือว่าเป็นอีหยังที่สมพงษ์กันอีหลี แล้วไล่นี่นะคะพี่น้อง EP นี่ถือว่าเป็นลูกชาวนาแบนด์ EP ที่ 1 แล้วก็มีเพลงคู่พ่อลูกสุดเซอร์ไพรส์ด้วย เพราะว่าได้เห็นทางด้านพ่อจ๋าพงศกรกับอ๊ะอายสกุณาพรเพิ่นซ้อมเพลงอยู่พี่น้องซ้อมเพื่องานคืนนี้ นี่คือขอบอกว่าสำหรับพ่อจ๋ากับอีหลานะคะสิมีเพลงคู่หวานๆออกมาให้แม่ๆแฟนคลับ FC ได้เบิงให้สมคิดฮอดเลยแหละพี่น้องคะอย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดด้วยนะคะ ผู้ใดอยู่ไกลนะคะก็อย่าลืมไปให้กำลังใจพ่อลูกพ่อจ๋าลูกจ๋าด้วยนะคะถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆสำหรับ งานคือแฟนคลับ FC นะคะ เห็นทางด้านอีหล่าน้อยของเฮาน้องอ๊ะอาย สกุณาพรออกมาโพสต์แคปชั่นแบบนี้ค่ะ ผู้ที่ว่าสิบ่เข้าไปเบิ่งกะอดใจบ่ได้พี่น้องคะ อดใจไม่ไหวนะคะ อย่างคุณแม่ท่านนี้นะคะ บอกว่าหลานมาเรียกให้ซื้อก็ได้ซื้อ ย่าว่าจะเว้นแล้วนะ แต่ก็ใจอ่อนว่าซั่นพี่น้อง สำหรับคุณย่าท่านนี้นะคะ บอกว่ากำลังใจนะคะ คนเก่ง ลูกสาวพ่อจ๋าน่ารักมากเลย ย่าเข้ามาหาอีหล่ากับพ่อจ๋าแล้วค่ะ ว่าซั่นพี่น้อง ไปรอหนูเสิร์ฟกาแฟอร่อยๆ ให้ทานในกลุ่มแล้วนะจ๊ะคนเก่งของพ่อจ๋า พี่น้องบอกเลยว่าเสน่ห์ของอีหล่าบ่ต้องห่วง ขอให้หมานๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะจ๊ะ ลูกสาวพ่อจ๋าน่ารักมากเลย คือพลังฮักของแม่ๆ แฟนคลับ FC ที่มีให้กับน้องอ๊ะอาย สกุณาพร สาวน้อยมหัศจรรย์ของเรา ถือว่าผู้ใดเห็นผู้ใดก็เอ็นดู ผู้ใดเห็นผู้ใดก็เมตตา สำหรับเด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีบุญนะคะ แล้วตอนนี้นะคะสำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพร ตั้งแต่หนูเข้ามาอยู่ในอ้อมกอดของพ่อจ๋าพงศกร เข้ามาอยู่ในการดูแลของย่านุนะคะ เป็นอะไรที่กำลังเติบโตขึ้นทุกขณะ บ่ว่าสิเป็นร่างกายหรือว่าความคิดความอ่าน หรือว่าเป็นอีหยังทางด้านครอบครัวก็กำลังจะงอกเงย เพราะว่าเห็นทางด้านย่าแตงนะคะ เพิ่นก็ออกย่าลำ เพิ่นได้ออกมาโพสต์นะคะ บอกความภาคภูมิใจที่หลานสาวคนนี้นะคะ ได้มีเงินซื้อที่ถมที่ซื้อที่ พ่อจ๋าก็ออกมาโพสต์ภาคภูมิใจ แล้วก็หลายๆ คนพี่น้องคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับเด็กน้อยอายุ 12 ขวบนะคะ แล้วพี่น้องคะสำหรับอ๊ะอาย สกุณาพรแล้วนะคะ เติบโตมาจากสิ่งเล็กๆ จริงๆ พี่น้องคะ คือเฮาภูมิใจเนาะพี่น้อง เห็นเด็กน้อยผู้นี้ ที่เฮาเบิ่งมาตั้งแต่วันแรกจนมาฮอดมื้อนี้ เห็นความเติบโต เห็นความฮักความแพงที่แม่ๆ แฟนคลับ FC มีให้กับอีหล่าแล้ว คือภูมิใจจริงๆ ที่อีหล่าประสบความสำเร็จถือว่าเร็วพี่น้อง เพราะว่าด้วยความเมตตาของพ่อนกแล้วก็ย่านุ แล้วก็เหล่าบรรดาแม่ๆ ที่เอ็นดูอีหล่า ทำให้อีหล่าน้อยแค่ปีกว่าๆ ยังไม่ถึง 2 ปีด้วยซ้ำพี่น้องคะ มีเงินซื้อที่ซื้อทางแล้ว นี่ ความภาคภูมิใจของคนที่เพิ่นเอามาอุปการะ เอามาดูแลอย่างบอสนกพงศกร ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าเพิ่นยิ่งภาคภูมิใจมากกว่าเราไปอีก เชื่อมั่นว่าบอสนกพงศกรเพิ่นเป็นคนที่มีใจพี่น้อง สำหรับบอสนกแล้วคือ ทัศนคติความคิดความอ่านของเพิ่นคือสุดยอดมากๆ เป็นคนวางโครงการ เป็นคนวาง สเต็ปการใช้ชีวิตได้ดีมากๆสำหรับบอสนกพงศกรยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าอ๊ะอายสกุณาพรต้องเติบโตขึ้นมาแบบมีคุณภาพอย่างแน่นอน แม่ๆบ่ผิดหวังสำหรับอีหล่าน้อยนะคะ พี่น้องรอเบิ่งการเติบโตของเด็กคนนี้นะคะ น้องต้องเติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพแน่นอน รอเบิ่งผู้บริหารน้อยของเฮาน้องอ๊ะอายสกุณาพรที่เฮาชอบเอิ้นว่าบอสน้อยบอสน้อย วันหนึ่งเขาต้องเติบโตเป็นผู้ดูแลประสานงานต่อไปจากพ่อนกเฮ็ดให้เฮาเห็นอย่างแน่นอนพี่น้องสำหรับเด็กคนนี้ไม่ทำให้แม่ๆผิดหวังอย่างแน่นอน สุดท้ายนะคะ อย่าลืมนะคะแม่ๆขาสำหรับซื้อบัตรจองตั๋วชมลูกชาวนาแบรนด์ EP ที่ 1 มีอีหยังดีๆ เด็ดๆ อยู่ในหันไปเบิ่งเพลงคู่ของพ่อลูกนะคะ สุดน่ารัก รับรองเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ